อ่ะ มาแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานเป็นไง พากันหมานบ่ฮานอยโตข่อยบ่มักออกเสยเนาะเพิ่นว่าโตข่อยบ่มัก เออตัวที่ไม่ชอบมันออกแล้วคนเราชอบไม่เหมือนกันเห็นไหม ออกหมดเลยตัวที่ไม่ชอบ วันนี้ไม่เท่าไหร่ วันนี้เอาลาวอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะ ดวงคนเราไม่เหมือนกัน <coughs> ดวงคนเราบ่คือกัน วันนี้วันที่เท่าไหร่ ดวงคนเราไม่เหมือนกัน วันนี้ยี่สิบสองใช่ไหมวันนี้วันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวนะ ตัวที่ค่อยไม่ชอบออกหมดเลยใช่ไหม ก็ออกตรงอย่างนี้ที่บอกเมื่อวาน มาพิเศษออกห้าสี่ค่อยหนึ่งสี่ห้าด้วยใช่ไหม วีออกอะไร นอยวีออกอะไรเมื่อวาน วี พี แปดหกกับอะไร เจ็ดหก เอาวันนี้ ลาวพัฒนาวันนี้ลาวพัฒนาลาว เมื่อคืนฝันสี่ได้พี่น้อง ฝันจะบอกฝันเป็นเรื่องเป็นฝันเป็นปริศนาให้ตีเป็นเลขฝันว่านหัวหน้าธกส ฝันว่าหัวหน้าธกสมาประชุมอยู่บ้านเลขที่บ้านเลขที่ตาในเรื่องรับหนี้ปะนะ เรื่องรับหนี้บ้านเลขที่ยี่สิบเก้ามาประชุมกัน มาประชุมกันแล้วให้กรอกใบ มีให้เอาทะเบียนบ้านให้กับโฉนดให้ปะนะ ทะเบียนบ้านข่อยนี่ก็บ้านเลขที่หกสิบสามเนาะ แต่ว่าประชุมอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องโอ้ยเมื่อคืนนี่ฝันหลายอย่าง <coughs> บ้านเลขที่ไอ้เขาให้ว่าให้เอาบ้านเอาเอาทะเบียนบ้านกับใบโฉนด ไปให้เพิ่มเติมเพิ่นว่าใบโฉนดเลขที่สองหนึ่งหก เออมันฝันเป็นปริศนา แล้วก็บ้านเลขที่ฉันนี่หกสิบสามเพิ่นว่าให้เอาทะเบียนบ้าน กับใบโฉนดเนี่ยไปเพิ่มเติม มันเลยตีความฝันในหลายหลายเลขอยู่มื้อนี้เนาะมันมีออกสองอย่างเนาะไปมื้อเด้อ ตีความฝันเนี่ยบัดนี้กลุ่มธกสนั่นเลขที่ศูนย์แปดเก้าห้า เลขที่ธกสน่ะศูนย์แปดเก้าห้า มันหึงน้อยพออะไรที่ออกน้อยอะไรที่ออกเล่าเนาะนี่เนาะ บัดนี้มาประชุมพะนะหัวหน้าธกสมาประชุม ฝันเป็นตุเป็นตาเป็นเลขจำได้พร้อมมันเดี๋ยวฝันที่ออกหลายมือนี่บัดนี้ บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าพะนะ ไปประชุมบ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหัวหน้าธกสปัจจุบันให้ให้เอาอัน นาคีนีให้เอา ทะเบียนบ้านกับใบโฉนดมาเพิ่มเติมพะนะใบโฉนดข่อยเนี่ยเลขที่โฉนดนี่มันสองหนึ่งหกเอาเลขที่โฉนดที่ออกบ่เลขที่ช่องโฉนดนี่สองหนึ่งหกบ้านเลขที่ข่อยหกสิบสามอันสิ่งที่ให้เขาเพิ่มเติมนี่คือหกสามกับสองหนึ่งหก อันฝันที่แรกอันฝันว่าไปเฮ็ดไอศกรีมไปซื้อนมนมนมข้นมาใส่เฮ็ดไอศกรีมอยู่สองกระป๋องไอศกรีมเบอร์สิบสองเอา เลขที่ในความฝันตีได้เท่านี้เด้อ มีศูนย์แปดเก้าห้าสองหนึ่งหกหกสามสองเก้าหนึ่งสองมันหลายตัวแท้พี่น้องมันไหนมันที่ออกล่ามันไหนที่ออกน้อยบ่ทันนี้ แต่ว่าในฝันนั่นบอกว่าให้อัน อ้าวศูนย์แปดเก้าห้านี่สิมาลาวบ่เด้อมันคือเลขตัวเก่าแท้หึ เลขตัวเก่าให้ที่ครั้งที่แล้วเด้เนาะ ครั้งที่แล้วให้ศูนย์แปดหกห้ามันบ่แปดศูนย์หกห้ามันบ่เอ้าศูนย์แปดเก้านี่จะมาลาววันนี้ไหมจะมาตัวเดิมไหม ในศูนย์แปดเก้าห้าที่ป้าบ่เด้อ เสียงมันก็เด้อขอเสียงเราติดเทวดาคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คันวาสนาบ่ถึงสามตัวเอาสองตัวพอเนาะพี่น้องเนาะ ได้บ่นี่มันสิมาบ่นี่เพราะว่าในฝันตีตีเลขได้ตีตีเป็นเลขได้กะเลขโฉนดเพิ่นบอกในฝันเพิ่นบอกว่าหัวหน้าธกสธกสสาขาลำทะเมนชัยเนี่ยธกสสาขาลำทะเมนชัยเลขที่เจ็ดศูนย์หนึ่งเนี่ยเอาที่ตีไปหลายอย่างบัดนี้ ที่เอาตัวใดเนาะบัดนี้แต่สิ่งที่เพิ่นเอามาให้ให้เพิ่มนั่น ไปประชุมมีบ้านเลขที่ยี่สิบเก้า สิ่งที่เพิ่นมาให้ให้เพิ่มมันคือเลขเลขโฉนดกับมัน มันประชุมบ่ทันใดเพิ่นนะต้องเอาเลขต้องเอาเอาเอาโฉนดที่ดินมาเพิ่มเติมแล้วก็เอา เอาทะเบียนบ้านมาเพิ่มเติมให้ด้วยพะนะในฝันนะทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านกับบ้านที่หกสิบสามเด้ของข่อยแต่ว่าไปประชุมที่บ้านที่ยี่สิบเก้าเอาติดถามมึงกลุ่มเนี่ยกลุ่มนี่จะใช่ไหมกลุ่ม กลุ่มนี้ใช่ไหม ศูนย์แปดเก้าห้าเนี่ยแม่นบ่ จะมาไหมมันหลายอย่างเนาะมันจะกลับกันพะนะ กลับกันก็เป็นหกห้าตัวเนาะ มันจะกลับกัน ศูนย์แปดเก้าห้าใช่ไหม สองตัวมันจะกลับกัน บอกว่าสองตัวมันจะกลับกัน สองตัวที่กลับกันก็เป็นหกห้าตัวเนาะ บอกว่าสองตัวมันบอกบอกว่าบ่แม่น มันสิกลับกันพะนะ กลับกันกับ หกห้าถึงตัวกลับเป็นหกห้าแม่นบ่ กลับเป็นศูนย์แปดหกห้าไหม เด้อ บอกว่ามันบ่แม่นศูนย์แปดเก้าห้ามันสิกลับกัน กลับกันแบบใดกลับกันแบบ แปดห้าเก้าศูนย์จังซี่ดิคือที่เป็นแปดศูนย์แปดหกห้าบ่อ่ะ เป็นศูนย์แปดหกห้าไหมไทยตรงนั้น หรือมันจะไปออกฮานอย เป็นศูนย์แปดหกห้าไหม สองตัวมันจะกลับกัน เป็นศูนย์แปดหกห้าบ่ มัดรวม แต่เป็นแปดห้าติ แต่แปดห้าที่เป็นแปดห้าเก้าแปดติ กลับกันเป็นหาเก้าแปดก็ได้เนาะ อืมเอ้ากลับกันกลับกันแบบใดเด้อเพราะว่ามันติกลับกันกลับกันก็เป็นหาเก้าแปดจังซี่ก็ได้เนาะแปดเก้าห้าหาเก้าแปดจังซี่ก็ได้เนาะ มันติกลับแบบใดเด้อว่าศูนย์แปดเก้าห้ามันสิกลับกันพะนะเอาไปตีเอาเด้อ มันบ่มันบ่ตรงตรง หรือเป็นหกห้าก็ได้เด้ มันบ่ได้เหรียญเนาะเอ้า เดี๋ยวมันสิไปออกฮานอยเอาจะมาฮานอยไหมไอ้ศูนย์แปดเก้าห้านี่ จะมีโอกาสมาฮานอยไหม ฮานอยเกี่ยวกันหยัง เปลี่ยนแปลง ฮานอยนี่วันเกิดอะตอมอืมฮานอยที่เป็นสองหก ฮานอยที่เป็นสองหกพุ่นน่ะเอาฮานอยที่เป็นสองหกเด้อ ฮานอยจะเป็นสองหก จดไว้ก่อน เห็นมั้ว่าเราจะซื้อว่าจะซื้อตัวนั้นมันจะเป็นแปดหาเป็นแปดหาอีหลีเนาะ มันจะเปลี่ยนมันจะเป็นแปดห้ามากกว่าเป็นแปดหาอีหลีเอ้า ฮานอยจะเป็นสองหกบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นแปดเก้าห้าเอ้า ถ้าเราศูนย์แปดเก้าห้ามันจะกลับกันถ้ากลับกันก็เป็น แปด ห้าเก้าแปดจังซี่ติหรือว่าเป็น แปดหกห้าจังซี่ติก็ได้ นะกลับกันไปได้เด้อเอา เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์จะมาลาวไหม เจ็ดศูนย์จะมาลาวบ่ เจ็ดศูนย์จะมาลาวไหม ก็แต่ในเลขในความฝันซ้ำนี่เด้ เจ็ดศูนย์จะมาลาวบ่ เจ็ดศูนย์บ่แม่นสิแม่น หรือไปสองหนึ่งหกเนาะเลขที่โฉนดบ่เดี๋ยวนี้ เจ็ดศูนย์บ่แม่น เลขที่มันกลับกันเอาสองหนึ่งหกไหม สองหนึ่งหกจะมาลาวไหมคะ สองหนึ่งหก ยังบ่ทันถือเอาบ่ถือ แบ่งออก บ่ทันถือ หรือจะเป็นบ้านเลขที่เอ้าบ้านเลขที่บ่ เมื่อกี้ศูนย์แปดเก้าห้าบอกว่ามันจะกลับกันหรือจะอยู่ในศูนย์แปดเก้าห้า เลขที่กลุ่มธกสเพราะเขาประชุมในฝันว่าเขาประชุมกลุ่มเนี่ย กลุ่มกลุ่มเลขที่กลุ่มน่ะศูนย์แปดเก้าห้า แต่มาปักคุณมันที่ที่ยี่สิบเก้าเอาสองเก้าเก้าสองไหม แล้วฝันบ่บอกโตเนาะบอกเป็นเรื่องเป็นราวเนาะเอายากแล้วเด้อบัดนี้ เดี๋ยวเอาตัวใดใส่ตัวนี้ เดี๋ยวแต่ดวงเด้อบัดนี้ เพิ่นบ่บอกเนาะ เพิ่นบอกเป็นเรื่องเป็นราวเอา อ่าเราถามว่า อ๋อเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ลืมลืมลืมคำถามเตรียมอธิษฐานใหม่ดีกว่า อ่ะเด้อถ้าหกสามสามหกจะมาลาวพัฒนาไหม คันบ่วาสนาบ่ฮอดสามก็ให้เธอสองโตเด้อ สามหกสามสามหกจะใช่ไหม สามสามหกจะใช่ไหม ว่าบ่แม่นใกล้เคียงพุ่นน่ะ แม่นใกล้เคียงใกล้เคียงคือหยังหกสองติ หกสองบ่พี่น้องเอาหกสองสองหกบ่เอา แต้มหนึ่งเป็นหกหนึ่งติ หกสองก็ว่าบ่แม่นว่าแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งก็เป็นหก หกหนึ่งหนึ่งหกติ เอาเป็นหกหนึ่งหนึ่งหกไหม เกี่ยวกับตัวฉัน บ่ขึ้นเด้อนี่เด้อ เป็นหกหนึ่งไหม บ่แม่นเกี่ยวกับตัวฉันเกี่ยวกับตัวฉันนั่นคืออะไรของตัวฉันเนาะบัดนี้เนาะ หกหนึ่งบ่ขึ้นแต่ว่ามีก็มีมีศัพท์ใกล้เคียงก็มีศูนย์แปดเก้าห้าไว้กลับกันนี่แหล้ว หกหนึ่งบ่ขึ้น ถ้าเลขในในในที่ฝันก็มี ถึงจะเป็นเก้าสามสามเก้าติมันจะกลับหัวติ กลับหัวไหม กลับหัวไหมคะเด้อผู้ใด ที่เสี่ยงสุดท้ายที่เสี่ยงไพ่สามกองถ้าถ้าดวงสิดีก็ขอให้ถึงกองที่ได้ หกหนึ่งบ่ เป็นหกหนึ่งบ่ เกี่ยวกับเดอะมัมก็แปดศูนย์ตัวแปดศูนย์สิมาอีกติ หกหนึ่งกับว่าบ่แม่น การเกิดขึ้น หามุมมองใหม่เกี่ยวกับการเกิดขึ้น ถ้าเกิดขึ้นของฉันก็ศูนย์หนึ่งตัวเนาะมันจะเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งติดสาขาธกสเดี๋ยว ศูนย์หนึ่งไหมเอา ขึ้นในเด้อไพ่เอ้ย บอกเถอะเอาวาสนาบ่ได้สามตัวก็ให้ได้สองตัวเถอะ ศูนย์หนึ่งไหมศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ไหมจะมาไหม เพราะว่าศูนย์หนึ่งออกออกฮานอยเนาะ กับสี่ห้าอะไรเนี่ย อืมหนึ่งสองติตัวเก่าระวังระวังหัวใจเอาไม่ถูกระวังหัวใจแตกสลายเฮ้อที่ออกใดเนาะบัดนี้เนาะหึคือบ่บอก เลขในฝันเมื่อคืนก็มีอยู่ ศูนย์แปดเก้าห้า หนึ่งสองสองเก้า หกสามสองหนึ่งหก จะตีออกจากฝันเนี่ยเป็นเรื่องราว เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดป่ะใครคือบ่ขึ้นเนาะตีหัวใจแตกสลายบ่เอาตัวใดอีกแล้วเนาะน้องข่อยเนาะหนึ่งสองสองหนึ่งบ่เอาหนึ่งสองสองหนึ่งไหมก็อยู่ในศูนย์สองหนึ่งสองสองหนึ่งแสดงว่าเลขโฉนดสองหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งก็เป็นหกหนึ่งสองสิเถี่ยแต่ว่าข่อยก็มักแปดเก้าหายเนี่ยมันจะเป็นแปดหกหาเพราะว่ากลับกันกลับกันก็ห้าเก้าแปดได้เลยเนาะตัวมักกะมักเล่ากับมีศูนย์แปดเก้าห้ากับสองหนึ่งหกนี่แหละเลขที่โฉนดเลยที่เอามาเพิ่มนี่บ้านเลขที่ก็บอกว่าบ่แม่นเฮ้ยที่ไปออกห้าน้อยติเมื่อกี้ห้าน้อยให้สองหกเลยเนาะสองหกให้ห้าหน่อยพี่น้องสองหกมันไปห้าน้อยป่ะเนาะสองหนึ่งหกเลขที่โฉนดนี่แหละเพราะว่าในฝันหัวหน้าธกสว่าให้เอาเลขโฉนดเลขโฉนดของเธอน่ะนะกับกับทะเบียนบ้านน่ะมาส่งเพิ่มเติมพะนะเออทะเบียนบ้านน่ะบ้านเลขที่บัตรหกสิบสามบัดนี้อืมนี่สำนีแหละที่ฝันเอาที่ว่าฟังเสยเพิ่นบ่บอกตรงๆให้วัดดวงเฮ้ยมันติเป็นเลขโฉนดก็สงสัยที่ว่าจะมาเล่าคันบ่เลขโฉนดกับบ้านเลขที่คันบ่บ้านเลขที่กับกลุ่มนี่แหละนี่คันที่มาเล่านะเพราะว่าขอเพิ่นว่าเล่าขอเล่าพัฒนาเด้อมื้ออื่นพะนะขอบอกตรงๆบัดนี้เพิ่นบ่ได้บอกตรงๆสิว่าดวงเฮาบ่ถึงกันเพิ่นก็เลยให้ฝันเป็นเรื่องเป็นราวพี่น้องอืมฝันจำได้คักเลยเด้ฝันจำได้จนตื่นเด้เอาเลขที่โฉนดนั่นก็สองหนึ่งหกเพราะให้เอาเลขที่โฉนดนั้นมาเพิ่มพะนะอ่าเลขกลุ่มมันศูนย์แปดเก้าห้าไปจะประชุมกลุ่มธกสพะนะเอาในฝันเด้อืมในฝันมีหมอเด้อืมแต่ว่าบอกโตเป็นเลขเป็นอย่างแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องราวถ้าจะตีตามตามรหัสกลุ่มก็ศูนย์แปดเก้าห้าแต่ว่าซับไพ่บอกว่าเพิ่นว่ามันสิกลับกันดิมันเลขศูนย์แปดเก้าห้ามันสิกลับกันก็กลับได้สองแบบกลับเป็นหกห้าก็ได้กลับเป็นห้าเก้าแปดจังซี่ก็ได้โอ๊ยห้าเก้าแปดพะนะห้าเก้าแปดเออกับแปดหกห้าจังซี่ก็ได้มันว่ามันจะกลับกัน ในเลขในเลขในสี่ตัวนี้มันจะเลขกลับกัน มันจะพลิกกลับพลิกกลับแบบไหนได้สองแบบก็ไปตีเอาค่ะสวัสดีค่ะ เออสั่นแหละ อืม ให้พลิกกลับเอาว่านฮานอยพากันถือบ่ฮานอยถูกออกหมดเลยนะฮานอยเนี่ยเมื่อวาน เลขไทยโอรอเลขไทยเออเลขไทยตัวไหนฝันวันนี้จะมีเลขไทยไหมอ่ะ เลขไทยนี่ไม่เดี๋ยวนะเลขไทย วันหันฝันฝันเลขวันนั้นขอเลขไทยเดฝันว่า ฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่เลขสามสามอืมนี่ฝันนะ แต่ว่าก็ซื้อไปซื้อเลขสามแล้วอ่ะสามสามจะถูกไทยไหม สามสามจะมาไทยไหม บ่แม่นเลขมันจะกลับเลขจะกลับเก้าหรือหกมาอีกเลขไทย บ่แม่นอีกแล้ว เขาบอกว่าเลขเก้า เก้าหรือหกหกหรือเก้าจะมาอีกเกี่ยวกับเด็กอย่าบอกว่าสองหกหกสองนะ <coughs> ลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้ใช่ไหมอะ เดี๋ยวจะเบิ่งให้เดี๋ยวลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้โอ้ เอาไหมเอาไหมอันนี้บ่แม่น อันนี้เอาไหมอันนี้อันนี้นี่ละ อันนี้เพิ่มอ่ะ อันนี้ลงเรื่อง ลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่อีกสองใบ ตามไทยเด้อเล่ากับซ้ำนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย แสดงว่าสองหกสิบมา เกินใบหนึ่ง <coughs> การเกิดขึ้น อืม แสดงว่าลอตเตอรี่ใบนั้นมีถูกมีตัวถูกลอตเตอรี่ใบนั้นซื้อไว้มีอะไรไหม แสดงลอตเตอรี่ใบนี้มีตัวถูกไปจับใต้ดินเอาด้วย ลอตเตอรี่ในลอตเตอรี่ใบนี้มีตัวถูก ที่ออกยังล่ะ ในลอตเตอรี่ใบในลอตเตอรี่ใบนี้มีตัวถูกให้ไปจับคู่เอาพะนะ หกห้าเจ็ดสองหกศูนย์ เดี๋ยวหกกับเก้าสิมาดิ หกกับเก้าสิมาอีกแล้วอ่ะเอ็ดไทยอ่ะ หกหกห้าเจ็ดสองหกศูนย์พะนะ นี่รัฐบาลไทยได้มาใบนึง อันนี้ร้านจับให้บอกว่าในในใบนี้มีการเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของใครคนหนึ่งก็เกี่ยวกับวันเกิดอะตอมพศเกิดอะตอมหกห้าอะตอมจะครบสามปีมันพศอะตอมเกิดปีหกห้าอะตอมครบสามปีวันที่ยี่สิบหก จับให้ยายน่ะ สองเก้ามาสองเก้าไทยไหมคะแม่รอไทยเออ เนี่ยได้ได้หกห้า แต่ว่าไม่บอกว่าสองหกหรือสองเก้ามันว่าแต่หกกับเก้ามาแน่นอนในรัฐบาลไทย อยู่ในนี้มีถูกเวลาจับไพ่ไปอยู่ในนี้มีถูกเอ้าเบิ่งเด้อ หกห้าเจ็ดสองหกศูนย์ในในในลอตเตอรี่ใบนี้ให้ไปจับคู่เอาพะนะ แสดงว่าสองหกสองหกหกห้าหกศูนย์เดียว ปกติถ้ามันไม่ออกข้างหน้าก็ออกข้างหลังเวลาของอะตอมจับให้หกห้าหกศูนย์สองหก มีหกห้าสองหกหกศูนย์ตัววันนี้นี่หนีมีกะอันนี้เป็นก็ไทยเด้อ แต่ว่าสามสามไม่ถูกแน่เลยที่เราซื้อไว้ เนี่ยในนี้มีถูก ในนี้มีไปจับคู่เอาไทยมาแต่ลาวสมีแหละลาวคิดว่า คันบอศูนย์แปดเก้าห้าเพราะว่าลาวนี่คิดไว้ว่า ตามความฝันเพิ่นบ่ได้ฝันได้บอกเป็นตัวขอเพิ่นแต่เพิ่นฝันให้เป็นเรื่องไปแล้วแต่ว่าจำได้สนิทเลยเกี่ยวกับการประชุมประชุมอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าเอาสองเก้าเก้าสองยังมาไทยไหม สองเก้าเก้าสองจะมาไทยไหม ประชุมบ้านเลขที่ยี่สิบเก้าพะนะ ประชุมอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบเก้า ประชุมเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มธกสแต่การชำระหนี้ให้ฝันเนี่ยโอ้ชัดเจนเจนบันหยังเลย ก็เลยเพิ่งขึ้นอีกขอเล่าเพิ่นสันนี้เอาสองเก้าเก้าสองจะมาไทยไหมเด้อ สองเก้าเก้าสองจะมาไทยไหมโอ้คือเด็กไทยนี่เนาะเกี่ยวกับวันเกิดของอะตอมน่าจะเป็นสองหกมากกว่านะ การเกิดขึ้นของเด็กน้อยสองหก สองหกสองเก้าเอาให้กลับไปโลด สองหกพะนะ มันอาจจะพลิก สองหกไทย มื่อนี้คันที่ซื้อห้าน้อยน่ะสองหกห้าน้อย เอา โอ้นี่ในนี่แหละลาวพัฒนาติดตัวใดเด้อ เอา คันว่าข่อยมักข่อยมักสองหนึ่งหกได้ลาวพัฒนานะกับศูนย์แปดเก้าห้า หกสามหกเออมันติดตัวข่อยบ่มักก็สิเป็นอย่างอีกบ่ครั้งหมู่บ้านเนี่ยตัวข่อยบ่มักออกเด้ <coughs> คัน <coughs> มีหกสามหกสาม <coughs> จะมีโอกาสเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งไหมคะ ลาวพัฒนา คันซับไปที่เรียกเราขึ้นไประวังหัวใจแตกสลายพะนะ ระวังหัวใจแตกสลายตีนหลายมากมากระวังผิดหวังพะนะเอาอีกแล้วข่อย <laughs> เพราะว่าในฝันคันคันตีถ้าถ้าสาขาธกสกับเจ็ดศูนย์หนึ่งเขาว่าอยู่ในนี่แหละเลขฮันว่ากับเลขเราอยู่ในนี่แหละเพราะว่าเวลาฝันแล้วมันจะมักออก <coughs> เมื่อวานเลขที่ฝันเขียนไว้ออกหมดเลยดิ จะว่าตัวของบ่มักกันเลขในใจมันว่า ออกเสยเลย หนึ่งหกหกหนึ่งอืมเมื่อวานอะตอมบอกยายหนึ่งหกกับหนึ่งสองเลยเนาะยายก็มาฝันสองหนึ่งหกเลยเนาะ ว่ามันสิมาจับร่วมกันเป็นสองหนึ่งหกติ เออเมื่อวานอะตอมไลฟ์สดอยู่กับยายและตอมบอกหนึ่งสองกับหนึ่งหก <laughs> พอก็ถามเลขลาวออกอะไรสิบสองกับสิบหกนะ ยายก็มาฝันเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอ่า โฉนดที่ดินเนาะกับ การประชุมธกสมันก็สิเมียนตัว อ่าขอไพ่สามกองอ่ะ ไพ่สามกองขอไทยใช่ไหมเอาไพ่สามกองขอไทยได้เลือกเอาเด้อ <laughs> เอาโอเคโอเคเอาไพ่สามกองเอาขอลาวก่อนไหม เอาไพ่สามกองขอขอไทยเหรอจะเอาไทยหรือลาวก่อนเอาไพ่สามกองเอาไพ่สามกองขอไทยเด้ออ่ะไพ่สามกองขอไทยเลือกเอาเด้อ ไพ่สามกอง กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สาม อ่ะใครเอากองที่หนึ่งอ่ะ กองที่หนึ่งอ่ะ กองที่หนึ่งเอาไทยก่อนเนาะคนขอไทยเนาะเดี๋ยวเอาไทยกับลาวใส่พร้อมกันอ่ะกองที่หนึ่งไทยข้าพเจ้าขอเรียกกองที่สองนะ เอา เอา เอาข้าพเจ้าขอ พระเจ้าจะเรียกกองที่สองนะเอากองที่หนึ่งใครเรียกกองที่หนึ่ง เอากองที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวกองที่หนึ่งนะ กองที่หนึ่ง สับไพ่หลุดเนาะ ไทยนะ กองที่หนึ่ง อืม อืม <coughs> คุณกองที่หนึ่ง บอกว่าตัวที่ถือไว้ตัวที่คิดไว้ในใจเป็นเลขหามกันไม่รู้เลขอะไรตัวนะมันหามกันนะ เลขจะเป็นลักษณะหามกันที่เราตัวเราชอบ มันจะผิดแต้มหนึ่ง มันน่าจะมีเป็นเลขแปดระวังเป็นเลขแปดนะ มันเกี่ยวกับการเกิดขึ้นวันเกิดของใครสักคนหนึ่ง เกี่ยววันเกิดพ่อหรือเปล่า คิดถ้าแกว่าจะซื้อ ระวังมันจะเคลื่อนแต้มหนึ่งอะ ระวังเก้าจะเป็นแปดนะ ยังไม่ใช่ยังผิดแต้มหนึ่ง <coughs> แสดงว่าเก้าจะเป็นแปดหรือเปล่า ยังไม่ใช่ อ่ะ ข้าพเจ้าเลือกกองที่สองเด้ออ่ะ คอยเลือกกองที่สองคอยถือหรือยัง พอได้เลือกกองที่สองคือข่อย รัฐบาลไทย เกี่ยวกับรถ <coughs> เอาตัวไหนออกดีวะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้ออกเอา อืม ถ้ากองที่สอง กองที่สอง อยู่ในลอตเตอรี่ อยู่ในลอตเตอรี่ต้องจับคู่เอา มีโอกาสได้เงินก้อนโตนะคะเรื่องกองที่สอง รัฐบาลไทยเกี่ยวกับจะมีโชคเกี่ยวกับรางวัลเกี่ยวกับลอตเตอรี่ จะมีโชคเกี่ยวกับลอตเตอรี่ไม่ใช่ใต้ดินนะ <coughs> อย่ามีโชคเกี่ยวกับลอตเตอรี่นะเนี่ย ใครเลือกกองที่สอง ลอตเตอรี่คอยไว้ถือเลยติเสือพี่น้อง ต้องไปจับใต้ดินเอาติ หกห้าห้าหกห้าเจ็ด หกสองศูนย์โอ้ย สองหกศูนย์เตี๋ย เขาบอกว่าคนที่เรียกกองที่สอง เกี่ยวกับรัฐบาลไทยหรือว่าสิ่งที่ถือไว้เกี่ยวกับลอตเตอรี่นะ มีโอกาสถูกรางวัลลอตเตอรี่นะ ลอตเตอรี่ต้องไปจับใส่ใต้ดินตัวน่ะเอาอ่ะต่อไปกองที่สามเด้อ กองที่สามนี่ขอมือจับเด้ออ่ะ กองที่สามกองที่หนึ่งได้ได้ตังค์ยังไม่ได้ตังค์ติดเดี๋ยวกองที่หนึ่งยังไม่ได้ตังค์ ผิดอยู่แต้มหนึ่ง <laughs> ระวังมันจะแปดจะเก้าจะเป็นแปด ยังใกล้เคียง เลขที่เราจะซื้อมันเป็นเลขลักษณะที่หามกันเราคิดในใจแต่ว่ามันจะ <coughs> มันจะ ผิดแต้มหนึ่งยังใกล้เคียงอ่ะ เอากองที่สาม กองที่สามอ่ะกองที่สาม เดี๋ยวกองที่สามเด้อกองที่สาม กองที่สาม อืม เว้ยกองที่สามดวงเฮงอ่ะ นี่กองที่สามดวงดีมากเลย จะได้รางวัลใหญ่เด้อนี่รางวัลที่สามอ่ะ ไปที่กองที่สามใครได้กองที่สามได้รางวัลใหญ่เด้อ เรียกเยอะเรียกโชคอยู่ไหนอยู่คนในครอบครัวเกี่ยวกับเด็ก ถ้าเป็นฉันเรียกกองที่สามลอตเตอรี่ฉันถูกเลยเลยนี่ <laughs> แต่ฉันเรียกกองที่สอง ฉันต้องไปซื้อใต้ดินเหรอ ต้องไปลงใต้ดินใช่ไหมซื้อลอตเตอรี่ไว้ ถ้าใครเรียกกองที่สามนี่ปังมากนะรัฐบาลไทยนะนี่นี่ถามรัฐบาลไทย ใครเรียกกองที่สามคือคนที่ปัง ปังมากกองที่สามปังมาก ปังมากคือกองที่สาม โชคจะมาเลขบ้านเลขที่ <coughs> หรือว่าเกี่ยวกับลูกหลานนะ ให้ลูกหลานจับลอตเตอรี่ให้อย่างนี้เด้อกองที่สามเด้อ เอา ปังมากกองที่สามนี่ปังมาก ถ้าเกี่ยวกับลอตเตอรี่ของฉันเมื่อกี้ฉันเลือกกองที่สองเพราะฉันจับให้ตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว บอกว่าในลอตเตอรี่นั้นมีรางวัลให้เอาไป ซื้อใต้ดินเอาถ้าจะซื้อ อืมอืมลอตเตอรี่ใบเดียวนั่นแหละ <coughs> เอาบัดนี้ลาวพัฒนาเด้อบัดนี้เดี๋ยวเอา ต่อไปไพ่สามกองของลาวเนาะเอาเอาลาวเลยบัดนี้เอาเอาลาวเลยบัดนี้ เอามือนี้เอามือนี้เอามือนี้ไพ่สามกองของเอามือนี้เลย มือนี้เอา มือนี้ค่อยที่เลือกกองที่สามดีกว่า เฮ้ยเอากองไหนดีวะกองที่สาม เดี๋ยว ถ้าฉันจะถูกเนี่ยฉันจะเอาศูนย์แปดเก้าห้ากับสองหนึ่งหกเนี่ย เอาสองตัวนี้แหละกลับไปกลับมา ข้าพเจ้าจะได้ลาวไหมข้าพเจ้าเลือกกองที่สองเอาพอได้เลือกกองที่หนึ่งเอากองที่หนึ่งมาเลยเด้อ กองที่หนึ่ง คนกองที่หนึ่ง โอ้ย คือได้ยินเสียงกองที่หนึ่งเนาะ แต่ฉันพระเจ้าเลือกกองที่สองนะ กองที่หนึ่ง กองที่หนึ่ง บอกว่า เลือกหลายที่ผิดหวัง อันนั้นตัดตัวที่ถือออกติ กองที่หนึ่งนี้เลือกเยอะจะผิดหวัง หรือว่าดวงยังไม่มี คือพอพอมันออกแล้วไม่ได้เอาไม่ได้ซื้อเลยอย่างเงี้ย ซื้อตัวที่ตัวตัดตัวที่ตัว ก็ ก็คือตัดตัวที่ถูกออกอะ กองที่หนึ่ง เอากองที่สองฉันจะถูกไหมอ่ะฉันจะได้ตังค์ไว้วันนี้อ่ะ ถ้าฉันจะเอาแค่ตัวนี้สองตัวเนี้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเด้อ เอาไหมเด้อกองที่สองข้าพเจ้าเอาด้วยจะเอาแค่ตัวนั้นแหละกลับไปกลับมา โอ้โห คอยเรียกกองที่สองเด้อเมื่อกี้เด้อ พอได้เรียกกองที่สองคือคอย หนึ่งสองสามสี่ห้าแสดงว่าคอยคอยตัดสินใจถูกแล้ว <laughs> ไปกลับเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ ไปกลับเอาเองเด้อ ไปกลับเอาเองนะ เอาคนเลือกกองที่สองเหมือนข่อย โชคดีนะ โชคดีโชคดีคนที่โชคเลือกกองที่สองคือข่อยคือโชคดี <laughs> ข่อยมักศูนย์แปดเก้าห้ากับสองหนึ่งหกเด้อลาวเด้อ <laughs> ได้ตังค์อยู่กองที่สองอ่ะ เอา กองที่สอง <laughs> ข่อยมักศูนย์แปดเก้าห้ากับสองหนึ่งหกลาวนะเอาเอาสองตัวเราไปกลับกันเอาไปจับคู่เอา <laughs> มันมีรางวัลอยู่ในนี่แหละจะก็ตัวใดเด้อไปติดเขาคู่กันนะไปจับเอาเอง จับเอาอีกครบเนี่ยล่ะ มันได้มักน้ำข่อยอ่ะเป็นแนวทางศูนย์แปดเก้าห้ากับสองหนึ่งหกนี่แหละเล่าเอาไปจับเอา ข่อยเรียกกองที่สอง <laughs> เอาศูนย์แปดเก้าห้ากับสองหนึ่งหกเด้อ เอาสองตัวนี่แหละมันติคู่เขาคู่ใดวู้แต่ในนี่ว่ามีรางวัลเอา ใครเรียกกองที่สามเอากองที่สามกองที่สามจะถูกไหมวะ กองที่สาม กองที่สาม กองที่สามเนี่ย <coughs> ซื้อตัวนี้ก็ว่าตัวนี้บกลับโอสุโตเอากองที่สามบกลับโอสุโตเด้อพอได้เรียกกองที่สาม บ่ได้ตามเพราะว่าหยัง เอาเฉพาะงบที่มีเอาตัวเท่าที่ชอบ กลัวมันกลัวมันกลัวมันไม่ไม่ไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสียก็เลยไม่เอากองที่สามนี่ใครเรียกกองที่สามไปตัดสินใจดีๆ อ่ะสำนีแหละคอยเรียกกองที่สองปกติคอยจะได้ตังค์แทนละอ่ะโชคดีมีตังค์ทุกคนเป็นเพียงแนวทางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดอ่ะเอาแค่นี้แหละแล้วมักสองตัวมักสองคู่นี่มันมันมีฝันอยู่ในฝันก็คือศูนย์แปดเก้าห้ากับสองหนึ่งหก อืม ทำนี่ ตัวร่องข่อยกับมีหกสามบ่ หกสามสองเก้าหนึ่งสอง สามคู่นี่ ตัวรองก็คือหกสามสองเก้ากับหนึ่งสองตัวเด่นข่อยก็มักศูนย์เก้าห้ากับสองหนึ่งหกจับคู่เอาเอาโชคดีมีตังค์ทุกคนนะคะ